มันถ่ายให้
เห็ดปวกพี่น้อง โอ้ย มีจักดอก เสียมก็ไม่มี <laughs>
ต้องขุดไหมคะ เขาบอกว่าให้เอา
ดู
มันใช่อยู่ใช่ไหม
ใช่เนี่ยแหละเห็ด แต่ว่าคือมีดอกเดียว
อืม
เห็ดปวกโคน เอาเลย
มันแมนอยู่ปะคะ
แม่น เห็ด
ทำไมขามันเป็นแบบนี้
ใช่ เห็ดปวกแคบ
ขามันคือเป็นเสี้ยวๆออกมาแบบนี้
มันใหญ่ เห็ดปวกอัน อุ้ยยุง เห็ดปวกตาบแม่
เอาค่ะ มาดูสิขามันจะอ้วนไหม
เสียมกับบ่พักกันเอา
อุ้ยจริงๆด้วยพี่ยุ้ย
อ้วนเลยเนาะ
อืม
ดอกเดียวโคโล
อ้าวมันมีหากใหม่พอ
แบบแงะๆเอาบ่ น่ะ ดึง
มันบ่ได้ค่ะ มันอยู่เลิกแฮะ
เอาหักว่ะ
เอาอีดี
<laughs> เออ เอาเท่าที่ได้
มันโดนหากมันก็เลยขาดออก อืมรากไม้อยู่ตรงนี้
เอาซ้ำนั่นแหละ อันมันก็น้อยๆนึง ผุแล้ว
เสียดายจังเลย
มันผุ น่ะ
วี
ดอกบางใหญ่นะ แต่ว่ามีดอกเดียว